สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Atrend กันอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เอจะมาพาเดินทางต่อนะครับ ไปเที่ยวที่โซน kansai กันต่อนะครับ โดยใช้ JR Kansai Wide Area แบบ ห้า วันต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้นะครับพาร์ทใหม่เนี่ยนะครับเขาจะสามารถใช้รถไฟชินคันเซ็นได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถนั่งรถไฟขบวนด่วนพิเศษได้ด้วย สามารถ reserve seat ในส่วนของขบวนรถไฟชินคันเซ็นและ รถไฟขบวนด่วนพิเศษได้ด้วยนะครับสำหรับรถไฟขบวนด่วนพิเศษนะครับ ก็ตัวนี้ ที่สามารถ reserve seat ได้นะครับ ก็คือจะเป็นขบวนจากสนามบินก็คือขบวนฮารุกะนะครับ แล้วก็ขบวนที่วิ่งจากชิน Osaka ไปที่ โอสึนะครับ ผ่านเกียวโตไปที่โอสึเนี่ยก็คือขบวน Thunderbird นะครับ แล้วก็ซันโยชินคันเซ็นนะครับ ที่ตัว JR Kansai Wide จะสามารถ reserve seat นะครับ ตู้ธรรมดานะครับ นั่งจากชิน Osaka ไปที่โอกายาม่าได้ JR Kansai Wide เนี่ยสามารถ reserve seat ฟรีได้ทั้งหมด หก ครั้งเลยนะครับ ตัวนี้พาสตัวนี้เนี่ยนะฮะเราจ่ายแค่ราคา หมื่น เยนนะครับ เราก็สามารถใช้ได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับ ตัว JR Kansai Wide Area Pass จะไม่ครอบคลุมก็คือจะเป็นตัวชินคันเซ็นซันโยนะครับซันโยชินคันเซ็นเนี่ยนะครับ ที่วิ่งจากสถานีโอกายาม่าไปที่สถานีฮากาตะที่คิวชูนะฮะเมืองหลักๆนะครับที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว JR Kansai Area Pass ครั้งที่แล้วคือ เราสามารถไปเที่ยวที่โอสึนะครับที่โอสึมีอะไรก็คือมีทะเลสาบบิวาโกะนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนไทยเนี่ยไปกันเยอะมากๆเลยก็คือคิโนซากิออนเซ็นนะครับตั๋วใบนี้นะครับก็สามารถนั่งรถไฟในส่วนของในเครือ JR West ก็สามารถนั่งไปที่คิโนซากิออนเซ็นได้เช่นเดียวกันนะครับหรือใครพอมีเวลามากๆนะครับก็สามารถนั่งรถไฟไปที่เมืองโทโทรินะครับเมืองบ้านเกิดของโคนันได้เช่นเดียวกันครับ JR West Kansai Wide เนี่ยนะครับสามารถไปไหนได้มั่งนะครับก็หลักๆเลยนะครับก็คือจะอ่า center ของเขาเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ Osaka เนาะแล้วก็สามารถไปที่โอกายาม่าได้ไปที่ทาคามาสึได้ไปคิโนสกิออนเซ็นได้แล้วก็ไปที่อามาโนะชิดาเตะได้แล้วก็ไปไกลถึงโทโทริได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างลงมาเนี่ยก็คือสามารถไปถึงที่ชิราฮาม่าได้ด้วยนะครับคือชิราฮาม่าเนี่ยจะอยู่ด้านล่างของวากายาม่าอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมาเที่ยวด้านล่างของโซน kansai ได้ด้วยนะครับที่ท่องเที่ยวหลักๆนะครับที่ตัว JR West Kansai Wide สามารถไปเที่ยวได้ปราสาท Osaka นะครับโดนทนบุรีชินไซบาชินะครับตึกอุเมดะสกายนะครับ ยู เอส เจ หรือย่านชินเซไกนะครับถัดมาทางด้านขวาบนนะครับก็ เกียวโตนะครับ ตัวนี้ก็ครอบคลุมอีกเช่นเดียวกันนะครับ ที่นี่ก็จะมีเป็นวัดทองคิงคากุจินะครับ วัดน้ำใสคิโยมิสึนะครับ ศาลเจ้าฟูชิมิอินาริหรือว่าศาลเจ้าสุนัขจิ้งจอกนะครับ ที่ถ้าท่านใดชอบสีแดงที่เป็นโทริเรียงกันขึ้นภูเขาสูงๆนะครับ ไปที่ศาลเจ้าฟูชิมิอินาริท่านใดไปเกียวโตและพลาดไม่ได้เลยก็คือย่านกิออนนะครับ เราก็สามารถไปถ่ายรูปกับไมโกะสามารถไปดูวิธีการชงชาของไมโกะได้ที่ย่านกิออนนะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าใครไปเกียวโตแล้วห้ามพลาดเลยนะครับ ก็คือตัวอาราชิยาม่านะครับ ตรงจุดนี้เราสามารถนั่งเรือนะครับ ชมวิวของแม่น้ำนะครับ รวมถึงการนั่งรถไฟ Romantic Train นะครับ ไปชมใบไม้แดงนะฮะช่วงเดือนตุลานะครับ ก็สามารถไปชมใบไม้แดงได้ที่เมืองอาราชิยาม่านะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือที่ห้ามพลาดเลยก็คือเป็นป่าไผ่นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ ตัว JR Kansai Wide นะครับ สามารถไปเที่ยวได้ก็คือเมืองโอสึนะครับ เมืองโอสึเนี่ยจะอยู่ถัดมาทางขวานะครับของทางเกียวโตนะครับ ก็คือเมืองนี้เนี่ยก็คือจะติดกับทะเลสาบบิวาโกะนะครับ ก็จะเป็นทะเลสาบที่มีอ่า activity นะครับ ในส่วนของการท่องเที่ยวช่วงหน้าร้อนก็คือจะมีล่องเรือทานข้าวนะครับ จะมีเป็นโรงแรมริมน้ำนะครับ ที่สามารถทำ activity เช่นปั่นจักรยานอะไรได้ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ อีกเมืองหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คือเมืองนารานะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เอเรียนแจ้งครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือมีวัดโทเดจินะครับ ที่จะมีหลวงพ่อไดบุสึนะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับ ที่จะตั้งอยู่ด้านในตำหนักนะครับ ผมตัวนี้ก็สามารถไปนมัสการได้นะครับ ที่เมืองนาราที่วัดโทไดจินะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือนาราพาร์คนะครับ ก็หลายๆท่านไปแล้วนะครับ ก็สามารถไป เยี่ยมน้องกวางนะครับ ไปเล่นกับน้องกวางได้ที่นาราพาร์คนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับ ก็สามารถนั่งรถไฟนะครับ จากชิน Osaka นะครับ ไปที่นาราเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับ ถัดลงมาจากนาราก็คือจะเป็น วากายาม่าน้ำตกนาจินะครับตำหนักจีนอยู่ ด้านหน้าของน้ำตกที่จะไหลลงมานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นภาพที่แบบสวยมากๆเลยฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าที่เที่ยวยอดฮิตของทางวากายาม่าแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือจะเป็นอ่าสถานีนะครับสถานีแมวนะครับที่เจ้าธรรมะนะครับตัวตัวเดิมได้เสียชีวิตแล้วก็จะมีนายสถานีตัวใหม่มาแล้วนะฮะก็สามารถนั่งรถไฟนะครับจาก วากายาม่าแล้วก็ต่อรถไฟนะครับสายไอชินะครับไปมาที่สถานีแมวได้เลยนะฮะนั่งอีกประมาณสักสามสิบนาทีเท่านั้นเองอีกจุดหนึ่งก็คือเมืองโกเบนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นเมืองที่เมืองอ่าวนะฮะเป็นเมืองท่าของทางฝั่ง kansai นะครับก็ตัวนี้เนี่ยครับสัญลักษณ์ของเมืองโกเบก็คือจะเป็นตัวของโกเบ Port Tower นะครับก็คือจะเป็นคล้ายๆกับ tower แดงๆนะครับ อยู่ที่ริมอ่าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของทางเมืองโกเบนะครับ แล้วก็มันจะขนานกับตัวของตัวฮาร์เบอร์แลนด์นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ จุดชมวิวของตัว โกเบพอร์ตทาวเวอร์นั่นแหละนะครับ ก็คือถ้าเรายืนตรงฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ยก็คือจะชมวิวกลางคืนของ โกเบพอร์ตทาวเวอร์ได้เลยสวยงามมากนะฮะในกลางคืนนะครับ ที่ฮาร์เบอร์แลนด์มีอะไรที่ฮาร์เบอร์แลนด์ก็จะเป็นร้านขายอาหารร้านช้อปปิ้งอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการเดินทางนะครับก็สามารถเดินทางจากชิน Osaka นะครับใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับก็ค่าตั๋วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เยนเท่านั้นเองนะครับถ้าซื้อเป็นต่อเที่ยวนะ แต่ว่าถ้าเรามี JR West Kansai Wide ก็ไม่ต้องเสียเพิ่มนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ A บอกแล้วว่าพาร์ทนี้คุ้มค่ามากก็คือการที่เราสามารถเดินทางไปที่คิโนซากิออนเซ็นได้แบบไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับก็คือจากชิน Osaka นะครับก็คือสามารถ นั่งรถไฟ JR West นะครับก็คือไปที่คิโนซากิออนเซ็นเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับก็หลายๆท่านนะครับก็สามารถไปซื้อแพ็กเกจไปพักที่ออนเซ็นที่คิโนซากิได้นะครับที่คิโนซากิออนเซ็นเนี่ยเขาก็จะคิดเป็นราคาต่อหัวนะครับ อย่างเช่นหนึ่งหัวนะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เยนนะครับก็จะรวมอาอาหารเย็นแบบ เขาเรียกไคเซกินะครับห้องพักแบบ หนึ่งคืนนะครับแล้วก็จะรวมอาหารเช้าแล้วก็จะรวมในส่วนของแพ็กเกจไป แช่ออนเซ็น ที่คิโนที่คิโนซากิออนเซ็นที่มีทั้งหมด เจ็ด บ่อนะครับถ้าท่านใดไม่พักก็คือสามารถมาแช่ได้ก็คือมันจะเป็นแพ็กเกจขายว่าโอเคถ้าจะมาแช่อย่างเดียวเนี่ยก็จะอยู่ที่ท่านละ หนึ่งพันสองร้อย เยนต่อท่านนะครับนะฮะสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กอยู่ที่ หกร้อย เยน อีกเมืองหนึ่งนะครับที่เป็นเมืองที่ห้ามพลาดนะครับ ถ้าใครมีในส่วนของพาสตัว JR West Kansai Wide นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นเมืองททรินะครับที่นี่ก็จะเด่นในส่วนของเรื่องทะเลทรายนะครับเป็นจุดเที่ยวทะเลทรายของทางญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะเป็นบ้านเกิดของโคนันด้วยนะครับตัวนี้ถ้านั่งจากชิน Osaka ไปก็คือใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับราคาตั๋วก็ประมาณ หกพันหกร้อย เยนนะนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ JR West Kansai Wide นะครับตัวนี้นั่งฟรีเลยจ้า อีกจุดหนึ่งด้านซ้ายสุดเลยนะครับ เมืองสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นเมืองโอกายาม่านะครับ เมืองโอกายาม่านะครับ ถ้านั่งรถไฟนะครับชินคันเซ็นนะครับจากชิน Osaka นะครับจะมาที่โอกายาม่าเนี่ยใช้เวลาเวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็ค่าตั๋วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย เยน แต่ถ้าเราใช้พาสนี้นั่งฟรีจ้ะ แล้วก็นั่งชินคันเซ็นแบบ reserve seat ด้วยนะครับนะฮะคุ้มมากๆเลยนะครับ ที่นี่โอกายาม่านะครับก็จะมีในส่วนของศูนย์เขตอนุรักษ์ คุราชิกิบิคังนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณนะครับ เราสามารถนั่งล่องเรือชมเมืองเก่าได้นะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศแบบว่าโรแมนติกมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือที่พลาดไม่ได้คือเป็นปราสาทโอกายาม่านะครับ ปราสาทเก่าแก่ที่อยู่คู่กับเมืองโอกายาม่ามานานนะครับ เพียงแค่ หมื่น เยนนะครับ แต่เราสามารถใช้รถไฟชินคันเซ็นนะครับ แล้วก็รถไฟด่วนพิเศษได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ reserve seat ในส่วนของตู้รถไฟธรรมดาในขบวนชินคันเซ็นและขบวนด่วนพิเศษได้ถึง หก ครั้ง ก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการใช้พาสนะครับ สามารถมาคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ เดี๋ยวเอก็จะมาตอบให้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เอด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กับเอแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ